สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุขคนสุหมองสุบอน
โอ้ย
พ่อกับสาวน้องแคทคือเก่าพี่น้องในยามแลงๆ
มาแม่ตัว มีลายย่างเต็มค่าโต๊ะ
แนวกินมื้อนี้กัน ขัวไข่ใส่ผักบัว ตำหมากหุ่ง
ฟังดีๆเด้อ
หมกปลาเพี้ยแตงโมหวานๆต้มไข่แซ่บๆพี่น้องเอ้ย
ฟัง
หมุดจอออกมากินนำกันพี่น้องบ่ว่าไรยายห่าง บ่เห็นไผก็อย่าสุถามหาเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้อง
ถ้าเจ้าบ่กินเฮาน่ะกินแล้วเฮาสิเมื่อบ้าน หนาว มาพี่น้องมา หนาวอะไรได้ เสื้อแขนยาวเฮากัน คั่วไข่เน้นๆ คั่วไข่เฮาเน้น เน้นผักบัว แต่ว่า
ออกทางละโอ้
เกลือแม่เฮาหลาย อยากสีเข้มๆ คันว่าสีเว้าเข้าข้างตัวเองกะนัวแก่ คันว่าเว้าบ่เข้าข้างเจ้าของกะโคตรเข้ม ง่วงบ่กินว่าบ่ห้ามไม่ใช่ได้แม่ ตำบักหุ่งกับแม่ ตำบักหุ่งฝีมือบ่าวไข่ สุดยอดไปเลย เจ้ายังไม่ให้ปู่ใช่ไหม
ว่าไข่
เจ้าเป็นต้มไข่ในหม้อหนึ่งบ่
อืม
ถ้าลืมบอก
ไปแล้วก็
ไม่ทันแล้วหนูเอามากินแล้วแม่ แม่นะเรายังบ่อยากพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเฮาน่ะมันหนาว
กินแล้ววาง
เฮาหนาวน่ะเฮากินแล้วเฮาก็สิเมื่อ บ้านนามุง
กิน คนแล้วปัจจินอนคนละที่
เอาเฮ้ยอันนี้กินเลยดีเหนียวใส่บ่อนเขาว่ะ
เนาะ
ค่ำมาแห้งกะลุ่มแห้งกะเย็น มา
สาเหตุที่นุ่งทรงขาสั้นเสื้อแขนสั้นพี่น้องมื้อนี้นะ น้องเทนเหนียวใส่เปียกเบิด ก็เลยได้สุดนี้ ชงกระสงน้องแซ่ละ ไปหาหลักของเขามาหนุ่ง ดอกผักบัวนี่หวานอะไรเนาะ ชิมแรกๆนะมันอยากจ้างหน่อยหนึ่งแล้วชิมน้ำปลาลง
น้ำก็บ่พอมันเป็น บ่มันอยากเหี่ยว
ยังก็
บ่น้ำ
น้ำได้นะ
บ่ได้ให้พ่ออีนะมาเบิ่งให้
ของลุงน่ะ ไปช้องเถื่อแหละ ของลุงหักน่ะ ของผัวน้องมอดน่ะ
ของกระใส่
มันน่าเบิดมันว่าของมันน่ะ ของเฮาเนี่ยมันน่าเบิดมันน่าอิหยัง
น้ำลง
บ่ได้ให้อัน
ของเราน่ะมันน้ำลง ของพ่อเฒ่าหักนั่น
บ่ได้ให้พ่ออีแอนมาเบิ่ง
แต่มือน่ะกระเป๋าได้บรรณาแก่ไป แก่สั่งไว้เบิ่ง แล้ว
อืม
มือนี่ก็เห็นไปอีกคือว่า
แต่หาแก้วพญาอินทร์
มัน
เบิ่งอยู่ว่า
มันเป็น
หา
อืม
ไปหลักแต่หมักสุม
แม่น
พระเจ้ามัน
จะอยู่
เอาขาลงเลยพ่อขาลงก้อนนะ ลงบ่อยู่เลย แก้แก้ แก้เดี๋ยวเก็บเสื้อ
พี่น้อง ไข่นี่ก็คันสิทอดเอาก็ยันบ่พอกิน ขัวใส่ใบผักหลายๆนั่นนี่แหละแซ่บ
ไข่กระเพง
ไข่ก็หน่วยละ5 บาท
ไข่กระเพงพี่น้องเอ้ย มีแต่แนวแพงๆ มันผิดแป้งนัวแพงเบิด
จักค่ำแล้วแม่
โอ้ยเลิก ไม่เท้าฉี่ ไม่เท้ามือช้างแต่ว่าตักบาตร
สามหรือ
ตักบาทมือสี่บ่แม่นบ่แม่
หก มันสาม
ตั้งมือสองค่ำบ่
เออ
ห่อกระต้มมือคำหนึ่ง
อืม
มาตั้งมือสองคำ ตักบาตรมือสามคำ
มื้อนี้ก็วันพุธ สามค่ำวันอาทิตย์ สี่ค่ำพฤหัส
อืม
สามค่ำวันอาทิตย์สี่ค่ำวันจันทร์ห้าค่ำวันอังคารหกค่ำมื้อ
คำนี้
ไปเห็นเพื่อนปลาตุ้ยเจ้ามื้ออื่น ก็มื้อฮื้อก็ได้หยุด
เฮ้ยมันจะหยุดจะหยุด
เอามันสิ้นละบ่เห็นหัว
เราอยากแล้ว
แต่สุด
เป็นแล้ววันชิ้นหน่อย
เอาสุดก่อนเรายังหยุดสิหน่อย
จะยุดจะยุด
ตามสถานการณ์มันนั่นแหละ
จะยุดจะยุด
คือว่าแล้วบ่ได้ต่อเป็นปึงเปิงเป็นเป่งนะแล้วไปเลยมีแต่ปูกระเบื้อง
ยิ่งมันนะดิ ยิ่งแผ่นดิ
ยิ่งผ่านกับมืออื่นก็มือฮื้ออยู่แล้ว
วันชิ้นทำนี้
อื่นก็มันแล้วอื่นก็จะทำเหมือนกัน
แม่นแล้วเนาะลืมหมื่นกับเจ็ดคำ ไม่ใช่ไข่มดแดงน้อยคันเราหยุด
อีเช้าละเอาไปชูไปอีอ่ะมันบอกว่า
มีแต่ไข่ปลายมันน้องสลาวะ
เพราะมันก็ถือเป็นดอน
อืมเป็นหยอดเลยนะ
มันคือไปใส่เขา
อยู่ตลาดนัดบันดงดอกไม้อะนะหลายแท้
มันบ่มีห้าง ได้แม่บักลี่แล้วสิได้เงินไข่หมดเด้ ครับผม
เขาไปเห็นงานใช่ไหม
ก็พอบักลี่เขาบ่เคยหนีแดงตาย
ลูกบ่เฒ่าชายนั่นแหละ
ไอ้
ใช่ดาวเนี่ย
นะ
จะดีว่าเราว่า
เอานะ
มาแล้วก็ดีว่าเราว่าเขาไปเห็นงานอยู่นี้ แล้วก็ยังมาเฝ้าเมื่อก่อนเขาป้าลูกน้อยให้เลี้ยง
อืม นี่เดี๋ยวเขาไม่จะมีแต่วันได้ลูกน้อยนะ
ตีเขาแม่ไข่หมดแดง โล300 350
โล250ยัน ไข่หมูแดงนะพี่น้องเอ้ยโล250หางเฮานะ ซื้อมากินมื้อนะ50 บาท
50 บาทไปเกิดมันขึ้นโลเลย ของชิ้นขาย
อืม
ปลาถูกคือไปป่าไปหน้าเห็นเนี่ยนะ นายเห็นออกมาออกมาเลย
ตอนมักพริกเบาไข่นะพี่น้อง ยังตำได้อีกอยู่ยังเป็นหน่วยอยู่บ่ได้แตกจังดิขนาดนะ
พ่อบ่ได้เอาลงตากมันมันลง เอาลงซื้อ
เอาไปไว้ตำอีกก็ได้
แก้ม เสร็จจับแก้ม
เอามาหยวกเสียซื่อ
โอ้ ต้นบ่ อืม เจ๊จอยนะบ้านางจะเป็นไข่นางวะ
มันเอาแกล้งกินได้เกินหมดเลย
ฮะ
ว่าเป็นไข่ก็อย่างกว่า บ่มาบ่ออก
เฮ้ยกระปุก
ลืมนางว่านางสละวน
ว่าเพื่อนซอจ่อยพี่น้องตั้งน้ำเทพื้นเฮือนผัดบ่มาบ่ออก
นางว่านางลืมนางสละวน
มันมื้อเช้านี่เว้าให้นางว่าคือบ่มาบ่ออกนางว่า คิดบ่พอว่ามันสิหลายปานนี้เฮ้ย นางตอบเฮา
นางอันนั้นนางเฮียนข้าวเดียวเขาปิดหน้าก็บ่บอกนางว่า
อืม
หาย100
<laughs> เอาอีกเอาก็ได้
แจ้งแจ้งมาคือหายน้อยแท้
อดทน
โอ้หายสมัยให้แน่นางว่ะ ปิดหน้าก็บ่บอกนางว่ะ
อืม
นางสิว่า นางสิหมายความว่าแล้วหายสำหายนะ ของนาง นางบ่เป็นเว้าบ่เด้
อันเฮาน่ะบ่ฮู้ว่านางสิเทพื้นน่ะ นางบ่ฮู้อีหลี มันมื้อนี้นางลงมาสีข้าวเฮาแล้วว่าคือบ่ลงมาบอกตักน้ำเทพื้นเฮือนน่ะ นางแล้วว่าคิดบ่พ้อ คิดบ่พ้อว่านางน่ะสิตักน้ำหลายปานนั้นน่ะ
ก็แม่นแท้นางนั่นทางกอกซะก่อน จะเห็นเฮือน
นางก็สิคิดว่าตักคือแต่ละมื้อหั้นนะ มันเต็มกระพุ้ยและยาหั้นนะ
มันบ่เปลือง
แต่คิดบ่พ้อซะว่าเขาใส่น้ำหลายน่ะ
หาปัญหาพังนางว่ะ
ได้ค่ำเลย จนบ่ง่วงเอาบังหำขึ้นไป
บักต้นก็ว่า อัน เอื้อน้อยชวนขึ้นไปตักน้ำใส่อีจ้อย อีจ้อยเทพื้น
แล่นน้องสาวหล่าเลยว่า ส้ม ขึ้นไปตักน้ำช่วยสาวจ้อยไป มันเทพื้นเฮือน มันโทรลงมา จนค่ำเลย เฮาน่ะผัดกุ้นผักกับแม่เฒ่าอยู่ ก้นหัวผักกับแม่เฒ่าอยู่ เฮาละบอกว่า ไปก่อน อันเด็ดหัวผักแล้วสิขึ้นนำหลัง
มา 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 ลูกมากินน้ำมา มากิน
ลาแล้วพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อยู่ดีมีแฮง สุขสุขคน สบายดี